Sure. Here's a complete YouTube script in the Thai language on the topic of drone อากาศยานไร้คนขับ written to be approximately 1,700 word long. YouTube script Drone โดรน เทคโนโลยีแห่งอนาคต Title ชื่อเรื่อง โดรนคืออะไร ประโยชน์การใช้งานและอนาคตของอากาศยานไร้คนขับ Description คำอธิบายใต้คลิป เรียนรู้ทุกสิ่งเกี่ยวกับโดรนตั้งแต่ประวัติความสำคัญการใช้งานในปัจจุบันไปจนถึงบทบาทในอนาคตของโลกพร้อมภาพประกอบสวยงามและเข้าใจง่าย #เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดรนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเทคโนโลยีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอากาศยานไร้คนขับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดรนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดรนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอนาคตเทคโนโลยี เปิดคลิปภาพโดรนบินบนฟ้าพร้อมเสียงบรรยาย สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ชื่อช่องของคุณ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ โดรน หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่าโดรนหรือ Unmanned Aerial Vehicle UAV อากาศยานไร้คนขับเหล่านี้กำลังเปลี่ยนโลกของเราอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน 1. โดรนคืออะไร โดรนหรือ UAV คืออุปกรณ์บินที่สามารถควบคุมจากระยะไกล หรือบางรุ่นสามารถบินได้เองโดยอัตโนมัติผ่านระบบ GPS หรือ AI ไม่จำเป็นต้องมีนักบินอยู่ในตัวเครื่อง จึงมีความปลอดภัยและยืดหยุ่นในการใช้งานสูง 2. ประวัติของโดรน จุดเริ่มต้นของโดรนย้อนกลับไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเมื่อมีการทดลองใช้เครื่องบินแบบไร้คนขับเป็นเป้าซ้อมยิง ต่อมาในสงครามเวียดนามและอ่าวเปอร์เซีย โดรนถูกพัฒนาให้ใช้ในการสอดแนม ปัจจุบันโดรนถูกใช้ในหลายภาคส่วนไม่ใช่แค่การทหารเท่านั้น แต่รวมถึงการพาณิชย์การเกษตร การถ่ายภาพ และอื่นๆ อีกมากมาย 3. ประเภทของโดรน แบบ fixed wing ปีกคงที่ คล้ายเครื่องบินทั่วไป บินได้ระยะทางไกลเหมาะกับการสำรวจหรือสอดแนม แบบ multirotor เช่น ควอดคอปเตอร์ พบได้ทั่วไปในตลาด ใช้ในการถ่ายภาพทางอากาศและงานเชิงพาณิชย์ แบบไฮบริด VTOL ผสมระหว่างเครื่องบินกับโดรนแบบตั้งฉาก บินขึ้นลงได้เหมือนเฮลิคอปเตอร์ แต่บินทางไกลได้เหมือนเครื่องบิน 4. การใช้งานของโดรนในปัจจุบัน การถ่ายภาพและวิดีโอ โดรนกลายเป็นเครื่องมือสำคัญของช่างภาพ ใช้ในงานแต่งงานงานโฆษณาภาพยนตร์และสื่อข่าว การเกษตร ฉีดพ่นปุ๋ยและยาฆ่าแมลง ตรวจสภาพพืชการเจริญเติบโตและวัดพื้นที่เพาะปลูก การกู้ภัย ใช้ค้นหาผู้สูญหายในป่าหรือพื้นที่ภัยพิบัติ สำรวจพื้นที่อันตรายโดยไม่เสี่ยงชีวิตมนุษย์ การขนส่ง บริษัทใหญ่อย่าง Amazon JD.com ทดลองใช้โดรนในการส่งของ สะดวกและรวดเร็วในพื้นที่ห่างไกล การทหารและความมั่นคง ใช้สอดแนมและติดอาวุธ เพิ่มประสิทธิภาพทางยุทธวิธีโดยไม่เสี่ยงชีวิตทหาร 5. เทคโนโลยีเบื้องหลังโดรน ระบบ GPS ใช้ในการนำทางแบบอัตโนมัติ AI และ Machine Learning ใช้ประมวลผลภาพการตัดสินใจ กล้องและเซ็นเซอร์ ตรวจจับอุณหภูมิแสงความชื้น แบตเตอรี่ลิเธียม น้ำหนักเบาความจุสูง 6. ข้อดีของโดรน ประหยัดค่าใช้จ่ายเมื่อเทียบกับมนุษย์ทำงาน เข้าถึงพื้นที่อันตรายหรือยากลำบากได้ง่าย ประหยัดเวลาและพลังงาน สามารถใช้งานในยามฉุกเฉินได้อย่างมีประสิทธิภาพ 7. ข้อจำกัดและความเสี่ยง ความเป็นส่วนตัว โดรนอาจถูกใช้ในการสอดแนม การรบกวนการบิน หากใช้ในเขตสนามบินอาจเป็นอันตราย การควบคุมทางกฎหมาย ต้องมีใบอนุญาตในหลายประเทศ ความเสี่ยงจากการแฮ็กหรือควบคุมจากผู้ไม่หวังดี 8. ตลาดโดรนทั่วโลก ปัจจุบันตลาดโดรนทั่วโลกมีมูลค่ากว่า 30,000 ล้านดอลลาร์ ประเทศที่มีการใช้โดรนมากที่สุด สหรัฐอเมริกา จีน อิสราเอล อินเดีย ญี่ปุ่น 9. อนาคตของโดรน โดรนจะมีบทบาทในระบบขนส่งอัตโนมัติ ใช้ตรวจสอบสิ่งแวดล้อมเช่นการตัดไม้การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ใช้ในการรักษาความปลอดภัยเมืองอัจฉริยะ Smart City ความสามารถในการบินระยะไกลขึ้นบรรทุกของหนักขึ้น การผสานกับเทคโนโลยี 5G IoT และ Metaverse 10. โดรนในประเทศไทย หน่วยงานราชการใช้โดรนในการสำรวจพื้นที่น้ำท่วม เกษตรกรเริ่มหันมาใช้โดรนพ่นยาและปุ๋ย มหาวิทยาลัยหลายแห่งเปิดหลักสูตรการควบคุมโดรน สตาร์ทอัพไทยเริ่มพัฒนาโดรนขนส่งของในชุมชน 11. กฎหมายเกี่ยวกับโดรนในไทย ผู้ที่ต้องการใช้โดรนต้องขึ้นทะเบียนกับ กสทช. และกรมการบินพลเรือน ห้ามบินในเขตห่วงห้าม เช่นสนามบินพระราชวัง ต้องไม่บินเกิน 90 เมตรจากพื้นดิน ต้องรักษาความเป็นส่วนตัวของผู้อื่น 12. สรุป โดรนไม่ใช่แค่อุปกรณ์บินเล่นอีกต่อไป แต่เป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่กำลังปฏิวัติอุตสาหกรรมต่างๆทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรรมการแพทย์การขนส่งหรือแม้แต่ในบ้านของเราเอง ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ กดไลค์ กดติดตาม แชร์ให้เพื่อนๆ เพื่อไม่พลาดเนื้อหาเทคโนโลยีดีๆ แบบนี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ หากคุณต้องการเสียงบรรยาย Voice over Script หรือภาพประกอบแนะนำในวิดีโอ หรือแม้แต่แปลสคริปต์นี้เป็นภาษาอังกฤษ ไทยกลาง เพียงบอกผมได้เลยครับ